สมาคมตราดพุทธสงเคราะห์พ้งไล้หลักเซียวเกาะ พร้อมคณะกรรมการสมาคม และอาสาสมัครกู้ภัยหลักเกาะ ได้ออกหน่วยสงเคราะห์นำเครื่องอุปโภคบริโภค มอบให้กับผู้ยากไร้พื้นที่ตำบลตะกาง อำเภอเมืองตราดครับ เมื่อเวลา 9:30 น.วันอังคารที่ 16 พฤษภาคม 2560 นายพงษ์นฤทธิ์ กิจจานนท์ รองผู้จัดการสมาคมตราดพุทธสงเคราะห์พ้งไล้หลักเซียวเกาะ พร้อมด้วยคณะกรรมการสมาคม และอาสาสมัครกู้ภัยหลักเกาะ ได้ออกหน่วยสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้ยากไร้ และผู้ด้อยโอกาสในสังคม ในพื้นที่ตำบลตะกาง นำเครื่องอุปโภคบริโภคมามอบให้ ตามโครงการสานใจชาวพ้งไล้สู่ชุมชน โดยมีนายอเนก ชัยเพชร ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 1 บ้านท่าเลื่อน และเรือเอกประเสริฐ ภูธนกูล ผู้บังคับกองร้อยทหารพรานนาวิกโยธินที่ 534 บ้านชำราก ให้เกียรติต้อนรับ คณะสมาคมที่เดินทางมามอบของให้ผู้ยากไร้ในพื้นที่ รองผู้จัดการสมาคมตราดพุทธสงเคราะห์พ้งไล้หลักเซียวเกาะกล่าวว่า การออกหน่วยสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้ยากไร้ในครั้งนี้ ได้มอบเงิน เครื่องนุ่งห่ม ข้าวสาร อาหารแห้ง และผลไม้ มอบให้กับนางแชล่ม หรือถิก กูลโต อายุ 81 ปี ซึ่งเป็นผู้ยากไร้อาศัยอยู่บ้านหลังเก่าๆ ในบริเวณสวนยางพารา พื้นที่ตำบลตะกาง อำเภอเมืองตราด โดยอาศัยอยู่คนเดียวไม่มีรายได้ มีเพียงเงินผู้สูงอายุเดือนละ 800 บาท ในการเลี้ยงชีพ ทั้งนี้สิ่งของที่ทางสมาคมนำมามอบให้ เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน ผู้ด้อยโอกาส ผู้ยากไร้ ที่ได้รับความเดือดร้อนได้ในระดับหนึ่ง และเพื่อให้ผู้ที่ตกอยู่ในภาวะยากลำบาก มีกำลังใจและยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ
ก็วันนี้สมาคมตราดพุทธสงเคราะห์นะครับ ก็ได้ออกมาเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดตราด วันนี้เราเยี่ยมเยียนอยู่ทั้งหมด 4 จุดด้วยกันนะครับ แต่ในการมาในครั้งนี้เนื่องจากเป็นโครงการของสมาคมตราดพุทธสงเคราะห์นะครับ ที่ได้มีโครงการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ด้อยโอกาสนะครับ ก็วันนี้ก็ได้นำของเครื่องอุปโภคบริโภคมาให้ที่บ้านของคุณยายที่ตำบลตะกางนะครับ
ขอบคุณจ้ะ ไปให้โชคดีจ้ะ สวัสดีจ้ะ